วันนี้เรามาขับ R1 กัน R1 มี M เป็นคนขี่สุภาพเรียบร้อยไง ใครๆเขาก็รู้ว่าสจขี่รถแบบสุภาพเรียบร้อย แล้วก็คันนี้เห็นแบบใส่ล้ออะไรอะคาร์บอนอ๋อ เดี๋ยวจะจัดมันก็แหละ พี่บอกเลยว่าพี่แบบขี่ไม่ค่อยเก่งยกล้อไม่ค่อยเป็นนะ เพียงแค่วันนี้มีอารมณ์อยากจะขับบิ๊กไบค์นะครับ อยากจะขับบักดุก ก็พาบักดุกออกมาขี่เล่นนะครับผม แล้วก็ยกล้อหนึ่ง step เดี๋ยวจัดให้อีกหนึ่ง step กลับบ้านมันใช้ชีวิตวัยรุ่นซะหน่อยนะครับผมก็วันนี้ได้ขี่บักดุกอีกแล้วนะ ก็หลายๆคนได้คิดถึงบักดุกมากนะครับ คิดถึงบักดุกในแบบว่าสจขี่แบบในสไตล์สจ ก็เลยวันนี้จะมาจัด sample ให้น้องๆซะหน่อยนะครับว่าน้องๆบอกว่า ไม่ขี่บักดุกนานแล้ว ขี่ก็ขี่แบบเหมือนคนขี่ไม่เป็นนะกระจอกเฮ้ยน้องๆพูดคำนี้กับพี่ได้ยังไง พี่ก็ไม่ได้ act อะไรอยู่แล้วนะก็ถ้าน้องๆ ต้องการแบบนั้นพี่ก็จัดให้ได้นะครับ พี่บอกเลยว่าพี่แบบขี่ไม่ค่อยเก่งยกล้อไม่ค่อยเป็นนะ ก็ไม่ได้หวั่น อะไรอยู่ละ เห็นไหม <laughs> นี่ยกครั้งแรกเลยนะ เห็นไหมตาปั๊บยกครั้งแรกเลย ยังขนาดนี้ถ้าพี่ยกทินเนี่ยกูยกยันกรุงเทพอ่ะ กูยกจากขอนแก่นยันกรุงเทพอ่ะยกเลี้ยวด้วยเกียร์2เกียร์3เกียร์เลี้ยวด้วยเนี่ยเห็นไหมแต่ขอนแก่นแม่งถนนไม่ดีครับตอนนี้แม่งทำถนนกันทั่วไปหมดนะครับ แล้วก็แบบว่าไม่ได้อยากจะบ่นจะด่าหรอก คือมึงทำมึงก็ทำเป็นช่วงๆอ่ะ มึงไม่ทำแบบแถบเดียวให้เสร็จแถบเดียวไป แล้วมึงก็มาทำอีกแถบนึงให้เสร็จแถบนึงไปเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมึงไม่ทำ มึงก็รื้อทำให้มันใหม่เท่ากันหมดเลยนะครับ ใครๆเขาก็รู้นะครับว่าทำของใหม่มามันจะต้องไปดันของเก่าพังอยู่แล้วนะครับ โอ้กูละปวดหัวนะครับ บางที ก็อย่างที่บอกนะครับ ของใหม่ๆเนี่ย สมมติว่า เรามีกระเบื้องอยู่2แผ่น แผ่นหนึ่งปูใหม่ แผ่นหนึ่งปูเก่านะครับผม มึงจะทำให้แผ่นเก่ามันเหมือนแผ่นใหม่ได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้นะครับ เก่าก็คือเก่า material ของมันก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลาครับแต่เปลี่ยนก็เปลี่ยนแม่งทั้งทางไปเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้อยากจะบ่นเทศบาลหรือว่าใครเหี้ยอะไรเขาหรอกนะครับ แต่ก็คือก็แค่อยากจะพูดให้ฟังเฉยๆว่าแบบถ้าเปลี่ยนก็เปลี่ยนแม่งเลย แผ่นหนึ่งฝั่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งให้มันจบไปเลยยาวๆไป กี่โลก็ว่ากันไป งบประมาณเขาก็ไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ ก็จัดให้หน่อยนะครับผม
จัดมาดิ
ก็ช่างเถอะนะครับผมก็ผมไม่อยากจะพูดหรอกนะครับ เพราะผมก็พูดไปทั่วเดี๋ยวโดนจับนะ แต่ใครเขารู้กันอยู่นะครับ อย่าเลอะเทอะนะครับเวรกรรมมีจริงนะ ก็นั่นแหละครับ วันนี้เราก็ได้มาขับบักดุกอีกแล้วนะครับ ผมคิดถึงกันอย่างเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีทริปบิ๊กไบค์ด้วย แต่ว่าไอเฟรมไม่มีรถมีแค่ไอเกมก็ไม่เป็นไรก็ไปแค่ไก่เกมแล้วกันประมาณนั้น เองว่าพี่สุดป่ะเดี๋ยวพาขี่แบบ สไตล์สจหน่อยวะ สไตล์สจต้องขี่อย่างงี้โอ้โห งานเรา ปอปอปูปาสวีสบายสวีสวีสบายสวีสวีสบายสบายสบาย เอ๊ะอะไรนะ ก็อย่างเงี้ยครับสไตล์ผมก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วรถผมมันไม่ได้แรงอะไรหรอกนะครับแต่เน้นอาศัยคนขับแสดงซะมากกว่านะครับผมพี่จะบอกให้นะครับคือแบบบิดคันเร่งครึ่งเดียวก็หน้าลอยคือพี่ก็งงว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะพี่ก็ยังงงอยู่ตอนนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะแบบว่าบิดปั๊บหน้าลอยบิดปั๊บหน้าลอยคือแบบงงจัดอ่ะงงอ่ะ นั่นแหละแล้วแบบว่าพอลอยปั๊บไม่ลงด้วยเนี่ยมีปัญหาล้อหน้าไม่ติดพื้นอีกละโอ้ย ไม่มีใครไหวถ้าเลือกยกล้อแล้วยกซ้อนสองซ้อนสามก็ยกได้อยากเห็นว่ายกล้อซ้อนสามอ่ะ ทำได้หมดนะนั่นแหละเวลาจะยกก็ดูข้างทางให้ดีแล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองสูงก็จะไม่ทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนนะ ก็ง่ายๆมึงรถมึงแพงชีวิตมึงแพงก็อย่าไปแลกกับข้างทางแล้วอย่าไปชนกับต้นไม้แล้วกันนะครับก็ควรสงวนเอาไว้ให้ดี เหมือนกูมาสอนเด็กนักเรียนอ่ะเหมือนกูมาสอนคนขับรถอ่ะเหมือนกูสอนจระเข้ว่ายน้ำเฮ้ยไอเกมมันเอาอ่ะ ไอเกมมันเอาอ่ะ เอาเด้เอาเด้เฮ้ย เหี้ยข้างหน้าทำถนน ทำอีกแล้วนะ แล้วดูเขาทำฝั่งนู้นอ่ะทำก็ไม่ทำให้หมดทีเดียวโอ้หัวจะรั่วทำก็ทำฝั่งหนึ่งไปเลยไม่จะทำก็หยิกกระหย่อนนี่ต้องมาปิดถนนอะไรวุ่นวายไปหมดดูทำสองเลนทีเดียวเห็นไหมครับฝั่งนู้นแล้วทำเป็นแบบว่าสลับฟันปลาด้วยแทนที่จะทำเลนเดียวแล้วก็เหลือเลนหนึ่งไว้ขี่รถคืองงอ่ะไม่เข้าใจหลายๆคนก็บอกว่าพี่แบงค์ไอ้คลิปที่พี่แบงค์โดนตำรวจจับมันเป็นเรื่องจริงไหมนะครับก็ เดี๋ยวเราติดตามชมนะว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมพี่ยังไม่อยากอธิบายเดี๋ยวรอไปอธิบายในคลิปทีเดียวนะครับเพราะว่าวันนั้นพี่ก็ได้ถ่ายคลิปไปอยู่นะครับแต่พี่ก็รอที่จะลงอยู่เพราะว่ามันรอให้เขาตัดต่ออยู่นะครับเพราะมันมีคำหยาบเยอะนะครับตอนเถียงกับตำรวจเข็นรถหนีตำรวจด้วยแล้วก็ อะไรหลายๆอย่างนะครับแบบนั่นแหละครับเดี๋ยวพี่จะเอาลงให้ดูแล้วกันนะครับน้องๆคงจะอยากรู้ ข้อเท็จจริงที่มาที่ไปว่าโดนจับจริงหรือเปล่าหนีตำรวจจริงไหมเข็นรถขัดขืนเจ้าพนักงานโดน รวบโดนใส่กุญแจมืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยว พี่บอกแล้วกันนะครับ ขี่เร็วไม่ได้เลยคนดูผมแม่งโคตรอยากซัดเลย อยากซัดมากเลยไปดิ ไปดิ โอ้ ขี่บิ๊กไบค์นี่มันอย่างนี้นี่เอง แต่พี่บอกแล้วว่าถ้าจะขี่150ขี่เวฟ66ชัก5ก็ได้ครับ นะพี่ก็ยืนพื้น150 160เหมือนกันนะครับเวฟตลอพี่นะครับ หรือจะเป็นเวฟ57ก็ยืนพื้น103 104นะ พี่บอกเลยขนาดวันนั้นอ่ะไปทริปกันมาเอา56 Decepticon ไปขี่อ่ะไม่อยากจะแอค พี่บอกได้เลยว่ายืนพื้น140บวกนะ ไม่ได้แอคอะไรอยู่นะเอก็คิดเอาว่าสุดขนาดไหนถามใจเธอดู เออ ไง เฮ้ย motard อ๋อไม่ใช่ยังเป็นวิบากอยู่แต่ว่าเอามาขี่บนถนนพี่บอกเลยนะครับถ้า ทำล้อหนามมาขี่บนถนนแม่งยางหมดโคตรไวนะต้องใช้ล้อ motard ก็แนะนำให้ไปซื้อที่ยาง Pirelli นะครับ Pirelli เขามีนะ ทรง motard นะ <coughs> ก็ใครอยากรู้ว่า ยางมีคอลเลกชันไหนบ้างใส่รุ่นอะไรบ้างก็ ลองไปเลือกกันดูที่เพจ Pirelli Moto Thailand นะลองพิมพ์ไปดูนะ ประมาณนั้นแหละบอกมาจากช่องพี่ด้วยเผื่อได้ส่วนลดประมาณนั้นเผื่อกูด้วยกูจะได้ส่วนลดด้วยเฮ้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 ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหท้าย10 ล้อ เย็ดเข้พี่จะแอบอะไรขนาดนั้น โอ้น้ำตาจะไหล แถวนี้ทำแต่ถนนเนี่ยวู้ขับอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์เอ้ยอยากยกล้อมา อยากยกล้อถึงกรุงเทพเลยอ่ะ มีใครเข้าใจบ้างเปล่าไปดิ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  โอ้ โดไหวแล้วจ้า ไอเกมมันไม่ไหวกับพี่บอกคนดู S1000 อะ S1000 บอกไม่ไหวกับ r1m จริงแต่ก็ยกล้อแดกแม่งเลยซ้อนสองแบกน้ำหนักมีน้องๆหลายๆคนนะครับบอกว่าอยากให้พี่ขึ้นชุดสายไฟให้ดูนะครับก็เดี๋ยว พี่มีแผนว่าจะขึ้นสายไฟรถพี่ยักษ์พอดีเดี๋ยวพี่จะถ่ายคลิปไปดูแบบละเอียดเลยว่า เอาสายไฟขึ้นตรงนี้สลับปลั๊กตรงนั้นสลับปลั๊กตรงนี้เสียบกล่องอย่างนี้อะไรเงี้ยทำไงนะครับบางคนบอกว่า S3 เป็น S4 ไม่ยากแต่บางคนจะแปลงจาก S5 มาเป็น S4 เนี่ยเหลือเกิน S5 เป็น S4 ถ้าแปลงด้วยสายไฟเดี๋ยวจะสอนแต่ว่าทุกวันนี้ S5 แปลงเป็น S4 เนี่ยมันมีปลั๊กตรงรุ่นแล้วนะครับปลั๊กจับตรงกล่องเลยตรงรุ่นเลยนะครับเป็นปิ้น2ปิ้นก็ แบบนั้นจะดีกว่าแต่ราคาก็ต้องอยู่ที่ว่าเขาจะขายเท่าไหร่เราจะได้ถูกได้แพงแต่โดยรวมแล้วเปลี่ยนปิ้นจบกว่าครับงั้นต้องมาแปลงสายไฟอะไรให้เลอะเทอะวุ่นวายนะครับ เปลี่ยนแค่ปิ้นคือจบเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปให้ดูนะครับก็น้องๆจะได้หายใครข้อสงสัยเผื่อใครที่อยากจะแปลงอะไรประมาณนี้แล้วมึงจะขับอะไรของมึงเนี่ยฮะโอ้โหแล้วปั้ง นี่ปั้งข้างรถไปทิ้งอยู่เลนซ้ายก็ดีอยู่แล้วจะออกมาขวาเพื่อเย็ดเป็ดนะครับผมหยอกนะ บางทีขับช้าก็ไม่ต้องออกมาขวานะครับพวกจะชนเรานะ กฎหมายพวกบอกให้ขับ120นะครับกูยังเห็นขับ70นะครับผม80บ้างนะครับอยู่ข้างขวาอย่างนี้นะครับผมเขาบอกว่ากูไม่รีบอ๋อโอเค รีบมันก็แซงไปเลยแซงซ้ายกูโดนจับไอ้สัตว์ บางทีกูก็งงนะมาถึงจังหวัดขอนแก่นแล้วก็วันนี้ก็คุยกันนานไปหน่อยไม่มีสาระเหี้ยอะไรเหมือนเดิมนะครับก็คุยกันเลอะเทอะไปนะครับเพียงแค่วันนี้มีอารมณ์อยากจะขับบิ๊กไบค์นะครับอยากจะขับบักดุก ก็พาบักดุกออกมาขี่เล่นนะครับผมแล้วก็ยกล้อ1 step เดี๋ยวจัดให้อีก1 step เอาแบบว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10พ่อมึงมี6เกียร์นะครับ <laughs> หยอกครับคนดูมาเดี๋ยวจัดให้ เนี่ยข้างหน้าแล้วกัน เลี้ยวซ้ายก่อนแล้วกันเสิร์ฟให้ ก่อนปิดคลิปเดี๋ยวจัดให้หนึ่งซิงเกิลแล้วกัน ตามคำเรียกร้องของน้องๆนะครับผมพี่สนองนี้ถ้าอยู่แล้วเป็นไงแบนโค้งแบนโค้งแบนโค้งเยสโดโคลามัดเองว่าพี่แอกหรือเปล่า เออไม่ได้แอกนะ โอ้คนประเทศนี่แบนอีกหนึ่งโค้ง ไป860องศาพ่อมงอะ <laughs> อ้าวโหหินเยอะจัด ข้างหลังไม่มีรถ ไป พร้อม แล้วไป <laughs> เอ้ยเป็นไง3เกียร์ในนะ ถ้าพี่ตั้งหลักพี่เอาไปเลย8เกียร์นี่เดี๋ยวข้างหน้าถนนดีๆเราเสิร์ฟให้หน่อยรถแม่งเยอะโอ้ยถนนดีๆโอ้ทำถนนอีกแล้ว โอ้ my god โอเคมาดูก็คงจะไม่ได้ยกหรอกเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวจัดให้แล้วกันเพราะพี่เกดมาด้วยก็จะไม่กล้าแบบว่าจัดราวให้น้องๆดูมากมายนะครับเพราะว่ามีคนซ้อนอยู่แล้วก็จะเป็นกลัวจะเป็นอันตรายก็เดี๋ยวไว้พี่ขี่คนเดียวจะยืนยกนั่งยกเฮียอะไรนะพี่จัดให้ดูแล้วกันนะครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอพี่อย่าลืมแอดไปเล่นเกมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มาขี่ให้คุ้นเคยนะครับก่อนที่จะแสดงกล้ามดากนะเพราะว่าถ้าคุ้นเคยแล้วเราก็สามารถแสดงกล้ามดากได้เข้าใจไหมคนดูไปเจอกันใหม่สวัสดีครับ